ต้ม5 นาทีต้ม5 นาทีนะพี่น้อง คลุกคลุกคลุก ดึกมากเลย ไงอ่ะ คุณว่าไงอ่ะ วันนี้ตามสัญญาสัญญาใครก็ไม่รู้สัญญาตัวเองว่าจะกินซองดำซัมยังนะ ซัมยังราเมน เกาหลีนะซองดำเขาว่ามันเผ็ดกว่าซองแดงใช่ไหมวันนี้แม่ก็เลยอยากลอง ช่วงนี้ปล่อยคลิปกินไปเลยเด้อพี่น้องโควิดไม่มีอะไรทำ หิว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  ถ้าว่าสายกินเผ็ด ก็ว่าเผ็ดพอดีนะอ๋อเผ็ดพอดีทำไมเหงื่อแตกวะ ถ้าท้องว่างไม่แนะนำให้มากินเลยเผ็ดเผ็ดเด้อ ลองท้องอะไรก่อนแต่บอกเลย ชอบมาก3 คำหมด จวดจวด กินเส้นเวลาไปสมัครงานจะได้มีเส้นมีสายเส้นใหญ่ ชอบกินเส้น ขวัญจะชิมไหมเนี่ย หมดเลยนะ
หมดเลย
ตากล้อง เหลือไว้ตากล้องคำหนึ่ง อร่อยมากขวัญอร่อยจริงๆยอมรับ แต่ว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นที่บิ๊กซีเด้อ หมดแค่พรุ่งนี้ โอ้ยเชียร์ ไอ โปรโมทบิ๊กซีให้อีก ซื้อของ79 บาทครบ79 บาทค่ะไปแลกซื้อซัมยังได้ในซองละจาก48 บาทลดเหลือ28 บาทก็ลดไป20 บาทค่ะ คำอีกคำหนึ่ง ขายต้นไม้ด้วยนะ สนใจอ่ะ <laughs> แพ็คซัก เอาไว้ ไม่เผ็ดบ่ เอาขนมมาแก้เผ็ดเลยเด้อ จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด หาอะไรกินนะพี่น้องจ๋าชอบอะไรก็ไปหากินเอาเอง กินให้ดูเป็นแนวทางไม่ใช่หรอกแม่อยากลองด้วยแหละว่า เผ็ดของซองดำอ่ะซัมยังอ่ะของเกาหลีอ่ะซองดำมันเผ็ดกว่าซองแดงไหมเผ็ดกว่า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  แล้วก็ น้ำตาลเยอะไหมเนี่ย น้ำตาล 1.60% อ่ะสายสุขภาพ ซื้อขนมมาจะได้กินไหมนี่ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนตัวดำคนนี้ด้วยเด้อ ดำไม่ดำธรรมดานะ ดำขำด้วย เดี๋ยวชิมดูนะ ขนมปังของบิ๊กซีอ่ะ ว่า มันเป็นรสส้มอ่ะ หอมอ่ะหอมมันส้มเลยอ่ะโอ้ก็มันรสส้มใช่ไหม ขวัญเราใส่จะได้ขวัญกินนั่นแหละไหนชิมดูนิดนึง ขวัญอร่อยมาก แล้วกันนะคะ นี่จ้า พอแล้ว